สวัสดีค่ะอาจารย์ณัฐ เป๊ะเวอร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อนะคะ ต่อขนตาแล้วแต่งตาได้ไหม หลายท่านนะคะไปต่อขนตาแล้วนะคะ สงสัยว่านะคะ ต่อขนตาไปแล้วเนี่ยสามารถแต่งตาเพิ่มได้หรือเปล่านะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของอาจารย์เองนะคะ หรือนะคะแฟนคลับที่ช่อง YouTube อาจารย์นะคะ ซึ่งนะคะอาจารย์ก็เลยมาทำคลิปตอบกันไปเลยนะคะ จะได้นะคะรู้กันพร้อมๆกันไปเลยค่ะ การต่อขนตานะคะ จริงๆแล้วนะคะ เวลาเราต่อขนตาไปแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแต่งตาเพิ่มมันก็สวยอยู่แล้วอ่านะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต่อขนตาไปแล้วต้องการที่จะแต่งเพิ่มอาจารย์ตอบตรงนี้เลยว่าสามารถแต่งเพิ่มได้นะคะ แต่อ่ามีแต่นะคะ แต่เวลาการที่ต่ออ่าต่อไปแล้วเนี่ยมาแต่งตาเพิ่มเนี่ย เวลาการล้างหน้าจะต้องล้างหน้าแบบระมัดระวังค่ะ เวลาที่ล้างหน้านะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้แต่งตา เราต่อขนตาไปเราไม่ได้แต่งตา เราสามารถล้างได้ปกติก็คือถูผ่านๆเบาๆ เท่านั้นเองถูกไหมคะ ก็ล้างได้เลยนะคะหรือจะเป็นสปาโฟมได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราแต่งตาเราอาจจะต้องใช้ตัว cleansing เพิ่มนะคะ ซึ่งอาจารย์แนะนำตรงนี้นะคะ จะต้องใช้ cleansing สูตรน้ำเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใช้สูตรน้ำมันบริเวณรอบดวงตานะคะ เพราะว่าการต่อขนตาใช้ cleansing สูตรน้ำมันจะทำให้ขนตาที่ต่อไปหลุดเร็วมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องล้างด้วยความระมัดระวังค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้สำลีหรือ cotton bud นะคะ อาจารย์แนะนำให้ใช้ฟองน้ำค่ะอ่าฟองน้ำในการนะคะ ชุบน้ำนะคะ เช็ดรอบๆดวงตานะคะ เพราะว่าถ้าใช้สำลี สำลีจะไปติดขนตาที่เราต่อมาเนี่ยค่ะ สำลีจะไปติดแล้วทำให้เราดึงขนสำลีออกยากมาก ซึ่งนะคะเวลาเราดึงขนสำลีก็ทำให้ขนตาที่เราต่อนั้นหลุดออกมาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ อาจารย์ตอบตรงนี้ว่าแต่งได้แต่จะต้องระมัดระวังในการล้างหน้าค่ะ ความรู้ดีๆมีไว้แบ่งปันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามอาจารย์ณัฐได้ที่ช่อง YouTube Channel อาจารย์ณัฐ เป๊ะเวอร์นะคะ Facebook Fanpage อาจารย์ณัฐสอนสร้างอาชีพ และ Facebook Fanpage ของสถาบันนะคะนัตตีคิวสามมิติค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะมีคำถามข้อมูลสงสัยประการใดนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ วันนี้ค่ะตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย